ไปโน่นดีกว่า
ไปกันไหมเรา
กูขวานะมึงซ้ายเอ้ามึงมึงอยู่ไหนโอ้มึงยังไม่ถึงกูเร็วกว่างั้นอะ
ไปสภาดีกว่า
กำลังชมนกชมปลาอยู่ ชมปลากลางอากาศ
เฮียเมื่อกี้กูตกใจทำไมมีอะไรขับมีอยู่ข้างล่างไว้เฮีย
ไปสภาดีกว่า
กูมีสไนแล้ว วิน
วินฮะ
เอออย่างน้อยก็เป็นเป็นเป็นปืนอะไอ้สกาสวยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ น้ำมันด้วยคนคนละถังบังคับบังคับเก็บ
เอ็มสิบหกของดีแต้ หมดเบิร์ดไว้ก่อนเลย
เฮ้ย เอ็ม สิบหก เหมือนกันโอเค เอ็ม สิบหก คูณสองแล้วกันโอเคสวย
เฮ้ยวิน มานี่ โอเคยู เอ็ม พี เปลี่ยนไหม เปลี่ยนวินเปลี่ยนวินออก
ไม่มึงมึงก็ เอ็ม สองสี่เก้านะมึงต้องเก็บ กับกับคาก็ได้กูเป็นเคาะกับสเปรย์เพราะเดี๋ยวกูขับรถไง
ผมมี เอ สองสี่เก้า สองกระบอกดับเบิลเอสองสี่เก้า
เขาบอกเดียวก็พอไอ้ห่อบอกเดียวก็พอ น้ำมันกูมีถังนึง น้ำมันคนละถังก็พอเนาะไม่ต้องเก็บเยอะหรอกแต่ต้องเก็บนะบังคับไอ้เหี้ย
จริงๆนะ กูมีว่า เอ สองสี่
เฮ้ย เอ เค ว่ะเอาไงดีวะ
ลงสลัด
เอ เค แล้วกัน เอ เค เอ็ม สิบหก เออ กูปิงไหวเหี้ย เอ้าไม่มีรถนะสกายฮัลโหล
แต่ลากอย่างเงี้ย
ยิบหายแล้วไม่มีรถไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเรามีเวลามากพอ
ไม่มันมีมันมันมีคน ขับขับไปไหนไม่รู้อะ
เรโพโซหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มีคาตรงนี้สกาย
มีละเอ้ยขับมาดิ
อืม
ไม่เราจะไปหาผู้สาวลูน
ในในศพบอกมีสกาไปสกายศพบอกมีสกา
ผมถืออยู่ไม่ผมถือ เอ็ม โฟร์ อยู่
อืม
ตุนระเบิด
เฮ้ย ยังไม่ต้องตุนระเบิดตอนนี้ก็ได้เอาไปเด็ดสักสามสิบอันก่อน
ตุนระเบิด ต้องตุนต้องเก็บเก็บแต้ม
เฮียเมื่อกี้กูไม่น่าชุบเบอร์หนึ่งเลยกูยังแค้นไม่หายเลยเฮีย แต่ไม่เห็นแต่มันชุบได้นะแต่ว่าแบบมีคนเข้ากูไงอืมแค่นั้นแหละอืม
เลย
โอเคกูไปบะกูไปสองแถวนะเผื่อร้านเหล้ามีมึงเสร็จแล้วก็วิ่งตามกูมาแล้วกัน ในศพมีสกาอยู่อ่ะอีกรอบหนึ่งแต่มึงมีอันโฟแล้วนี่ไม่ต้องหรอก
แม่บอกว่ามีใครมีคอมใครมีคอมเพลนเก็บ มีตะขอสามมีตะขอสี่พี่เอาไหมครับ
เอ่อกูไม่เอา กู สามน่าสนใจนะแต่กูมีสี่ว่ะไม่เอาแล้วกัน
สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนสุดท้ายพอดีเลยดำ
ดีครับ
ตาสุดท้ายพอดีเลยกำลังจะไปอีกแล้ว
แค่ นี่ก็เล่นกับซัมไปดิ
อืมพอแล้วอ่ะเดี๋ยวมาอีกทีตีหนึ่งเลยดีกว่าอืม
ซัมบอกกูนอนพี่
ก็ใช่ไงซัมนอนกูเล่นถึงตีสี่อ่ะซัมอาจจะตื่นตีสามก็ได้เหมือนวันนั้นอ่ะอืม
ซัมแม่งตื่นตีสี่ ไปเด้อ
อ๋อเหรอควย
นะ ไอ้พูดดีว่ะเบอร์สี่พูดดีชอบชอบชอบใจ
กูปิดไมค์ไงเอากูเปิดก็ได้อ่ะ อืมเปิดแม่งเลย
ใช่ไหมโอเค
เสื้ออยู่ชั้นหนึ่ง คอมเพนชั้นสอง
เออเออไม่ไม่ตีดีแก๊งนี้
ครับ ครับคุณกลับ
เราไปหาเพื่อนกันไหมถ้างั้นอ่ะจะดีเหรอ
มาดิ
อืม สอง
หายากนะเว้ย
โอ้โห กูถามจริง กูถามจริงโอ้ย เอ็ม โฟร์ เฮ้ย เอ็ม สองสี่เก้า
บอทนะ
ยังไงดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ็ม
บอทข้างล่างพี่
สองสี่เก้าอยู่นี่สกายสกายไม่เอา
I got supplies.
ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบาก
สองตัวเลย
กูไม่เอานะกูไม่เอา เอ็ม สองสี่เก้า ไม่เอา
นี่นะ
กูสกา เอ็ม สิบหก พอแล้ว ไม่มีรถนะเฮ้ยฮัลโหลรถตู้มารถตู้มาได้ปะเฮ้ยไปพร้อมกันรถตู้อ่ะสกายขับไปเอาพี่เอาตอนถนนรถตู้พี่กะคุณติ๊กอ่ะ
เอาหน้าเกรงใจไม่มีเราเกรงใจเอาไม่เอาหน้าเกรงใจ
มีสองตัวนะ
ไม่มีเราเกรงใจ ตื้อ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 
สกายเห็นรถตู้ยัง เราไปข้างบนกัน
ฮัลโหลกาย
มึงอยู่มึงอยู่ไหนวะเนี่ยกูกำลังไป
ไม่ได้ส่งตรงน่ารัก
กูมีเพื่อนเอสสองอันนะเพื่อนเอสสองอันเป็นเด็ดสามสิบยาน้ำสามสาม เข็มสองอันเข็มสองอันเดี๋ยวเข็มเอาเอาไปอันนึงแบ่งให้แบ่งให้
โอ้ยส่วน
ไปรวมไหมครับพี่
เดี๋ยวต้องผม ไป
ไปรวมกับเพื่อน
เอ้ยมีบักกี้
โอปาด ไกลเถอะ
โคตรไกลอ่ะ
เดี๋ยว
กูว่าเราถึงโกงก่อนเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
นี่ครับพี่
บอกแค่นี้เลย
อันนี้อยู่นี่นะครับสโคปครับสโคปสามสโคปสี่พี่
รถตู้อะสกายถึงยัง
โอเคครับ ถึงบักกี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย buggy เหรอ buggy ก็ได้มา แต่เราต้องเราต้องขับอ้อมขอบนี่เลยนะเผื่อมีคนแบบขอบแบบขอบขอบนี่เลยอ่ะ
สไนหรือเปล่า หรือสไนค้าง
ขอบรูนอ่ะ
หาผู้สาวเหรอไป
อืมกูไม่รู้ขับไปไหนประเด็น
ข้างหน้าเป็นมิราโดนะ
ใช้ เอ็ม สิบหกค่ะ ไว้เคาะ
ตรงนี้บักกี้ข้างหน้าเป็นมิราโด
รอบนี้ไม่อยากเล่นสไน
มินาโดอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ตรง ฝั่ง เดี๋ยวฝั่งขวา
อดใจไม่ได้
แล้วมาเนี่ย
ผมก็เคยเห็นมันเห็น
รอตรงนี้ยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้
เพื่อนเล่นเอ็มสิบหกคออยู่ดิ แม่นอ่ะ
ไอโยไม่ไปเอามิราโดล่ะ
ก็เดี๋ยวดิ กูนึกว่ากูกูเห็นเป็นคูเป้เมื่อกี้คันอยู่ข้างหน้าอีกคันนึง
สิบหกเอ็มสิบหก
มิราโดดีกว่าเร็วกว่า แรงกว่าด้วย ถึกกว่าด้วย ใช้งานดีกว่าด้วย
มินาโดขับได้สูงสุดร้อยสี่สิบนะคูเป้ร้อยห้าสิบมีได้อย่าเถียงกูขับแบบร้อยห้าสิบห้านะบางทีอ่ะ
กระบะอะพี่
เอาคูเป้ของจงกับมิราโดกูปะล่ะ
ไปรถไวอะพี่เอารถไวไปไหม
เดี๋ยวได้รู้เลย
ไปเข้าวง
รถแรงดีกว่าพี่
ไม่มีคุณไกลเลย
โอเค let's go ครับ พร้อมแล้วพี่ พร้อมที่จะปะทะแล้ว
น่าจะกูอะไรอ่ะ น่าจะกูอะไรอ่ะ
กูว่าเอลวาโซน่าจะมีคน
ขาดแต่
เฮ้ยมึงลองกด
ฮะกูคุณสี่คุณสี่อยู่คุณสี่อยู่คุณสี่อยู่
ด้ามจับ ของแต่ง
มีสามให้กูไหมมีสามให้กูไหมมีใช่ป่ะเอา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 แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเอาหน้า
จะขาด จะขาดปะ จะขาด
มีพี่ มีรถข้างหน้าเรา
เดี๋ยวข้างหน้าเรา
มีรถข้างหน้าตามเลยพี่
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย เห็นไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูว่างกูติ๊กก่อน
ไปพี่กระโดด มันเห็นเราแล้วพี่
Marked a vehicle.
ข้างหน้าเรามี
เอาเอามามามาอ่า
มีข้างหน้ามี
thank you ไป
เฮีย
เอาลืมลืมให้ลืมให้อ่าเอาไปเอาไปตะขบตะขบไก่ตะขบไก่เอาไม่เก็บอ่ะ
หน้าเลยข้างหน้าเลย ใช่บอทไหมพี่
ไม่
เก็บยังเออ
ถ่ายเลย
อยู่ข้างในพี่
ได้อยู่นะ
กูใส่กูแปดเลยแป๊บหนึ่ง มาโคโค้ดมาโคเกียมเลยโอ้ยวงยาน้ำน่ารักมากเลย
ยาน้ำน้อยเหรออ่ากูกูเอ้ยกูไม่ใช่กินจะแบ่ง
กูว่านะเราเอารถคันนี้เถอะ
ไม่กูแบ่งยาน้ำ
เฮ้ย
สองตัวพี่
แล้วสกายมาเอา คันไหนอะกระบะเหรอเออเอามาเอามาเอามามึงเอายาน้ำก่อนเฮ้ยสี่แปดอะไรวะมาเอายาน้ำก่อนใต้ใต้รถใต้รถ โอเคไป กูให้กูกู
จ๋า
สวย
ไม่เข็มเข็มกูไม่ให้นะสกายเข็มไม่ให้นะเข็มกูมีสองอันไม่ให้ไม่ให้โอเคโอเค
อ่า เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยจะไปช่วยอ่ะ
มองไว้ด้วยพี่ เดี๋ยวพวกนั้นมา
ดูหน้าหนูเออ
ไอ้พวกที่ขี่รถไปครับระวังด้วย
อ่า
กูปิดไมค์แล้วกันไอ้เหี้ย
มันมาเก็บ
เจอเจอคนสุดท้ายเพื่อน เฮ้ยน้ำน้ำเอ้ยน้ำมันไม่เก็บมาชิบหายเริ่มเก็บมึงมีปะเติมเติมเลยเติมเลยถังนึงก่อนเติมเลย ไม่ไม่ที่จริงกูเก็บมานะเว้ยแต่แบบเมื่อกี้กูแบบ โทษที กูเก็บของดีมา กูพร้อมยิงแต่ไปถึงตรงนั้นคง คงไม่ทันอ่ะ
กูจับโปรยกระสุนแม่งเลยเนี่ย
ไม่ไม่ แฟร์กันแฟร์กันกูเจอสามอันฮัลโหลสามอันเลยตอนตอนเนี้ย
เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยกระบะมีหลังคาช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย
กูเติมน้ำมันแล้วด้วย
เออน้ำมันกูไม่มีไงประเด็นอ่ะเดี๋ยวเอาเอาคันหน้า
ไอ้เพื่อนเจอกันโอ้โหเพื่อนดุดุมากเลย ทำไมเล่นดุวะเอ้ยดุจัง ดุเกิน หลังเข้าอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
หน้าเลย
ใช่เหรอไม่ใช่กูว่าไม่ใช่อะสกายคันเนี้ย
คิดเอง
เพื่อนโดนเรียบร้อย
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักเข้าเลยเข้าเลยเพื่อน ที่เอามึงอ้อมโลกปะเนี่ย
อืม เฮ้ยตรงไหนเฮ้ย กูกูกูจะยิง flare gun เอาตรงไหนก่อน นี่ละกันไอ้เหี้ยนี่ละกัน เฮ้ยเพื่อนไม่ตายว่ะเพื่อนจะปั๊มยาก่อนเออ แตกวงเพื่อนด่ากูใช่ไหมแน่นอน ไม่รู้กูปิดไมค์ไม่รู้เรื่อง เพื่อแปลกันเว้ยเพื่อแปลกันบอกแค่นี้เลย ทันหรือเปล่าก่อนทันตรงนั้นก่อนก่อนมันบีบหนึ่งกูอีกทีนึงอะ ทั้งกูสกาย กูว่ากูว่าเราต้องเติมน้ำมันว่ะ จริง
ไม่
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเผื่อมีคน
ทำไมเราทิ้งเพื่อน
ทำไมวะ เพื่อนไม่ออกอีกเหรอ ดูว่ะดูว่ะเอาว่ะ
มึงต้องแชมป์แล้วล่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูเอง
เอเบลเอเบลคนละกระบอกไม่ได้สัตว์ทั้งนั้นอ่ะเออ
เดี๋ยวกูเองหมดเนี่ย กูเล่นไม่ให้หมดตีเลย
เอ็ม อะไรนะ เอ เอส เอ็ม ใช่ไหมปืนทองห้าสิบนัดอ่ะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู
เอ็ม จี เอ็ม จี สาม
เอ็ม จี สามโอเค
เฮ้ยไอ้ที่ที่มันยิงเพื่อนตายแล้ว แฟนขัน เพื่อนออกเลยก็ได้นะ
ดูทำไมวะ กูอาย
กูรู้สึกผิดว่ะกูรู้สึกผิดว่าทำไมกูไม่ไปกับเพื่อนวะ
เฮ้ยกูตั้งชื่อกูเป็นชื่อช่องดีกว่า Vattanapong Gamer ตั้งเป็นอ้ำกู Vattanapong Gamer กูกลับเป็นชื่อกูมีอยู่
กูอยากไปช่วยเพื่อนมากเลย อยู่ในวงอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ อีกเลยละกันไอ้เหี้ย เพื่อนออกไปแล้ว เฮ้ยยาน้ำ
ออกอยู่คนเดียว
ยาน้ำกูยาน้ำกูอุ้ยโมซินเอาโมซินปะมึงอะเอาโมซินปะ
คาแรงกว่า
อ่าแล้วแต่
มอซิงเงียบกว่าเฉย
เอ็มสองสี่เก้าเมื่อกี้มึงมึงได้เก็บมาปะไม่ได้ไม่ไม่น่าได้เก็บ
ๆอเมซอน ไม่รู้สิไม่รู้หายไปไหนน่าจะหล่นรถไปแล้วมั้ง ทำหล่นอ่ะกลางทาง ไม่ยิงเหรอ
มาพกี้เฉยๆ น้ำมันมีอีกปะเก็บเก็บเก็บอีกเก็บอีกน้ำมันกูหมดละ
ไม่ยิงเหรอ
ฮะอีก คือกูจะบอกว่า มีอะไรจะบอกกูมีเฉลยถ้าคลิปนี้ได้ลงมีกูมีอะไรเฉลย
อะไรวะ
มึงของกูเต็มกูเก็บไม่ได้
เขาไม่ได้ดีว่ะไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าเพื่อนแม่งเสียสละฟรีว่ะ กูรู้สึกว่าเพื่อนมันไร้ค่าเพราะสิ่งนี้แหละ กูไม่อยากกดเพื่อนเพราะว่าอย่างนี้แหละกูกูต้องเอาเขามาตายแล้วเขาต้องแบบมาแบกรับภาระพวกกูเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยแต่ละคน
เบอร์เบอร์สองออกไปยังงงเหมือนไม่ออก
สองออก
เขาคุยอยู่ไหม
เขาไม่เปิดเขาไม่คุยเขาดูเราเฉยๆมันจะดูว่ามึงทำอะไรกันได้มั่ง เรื่องนี้ทำให้กูรู้ได้เลยว่า กูอยากไปตายพร้อมเพื่อนมาก
mark airdrop โอ้โหกู mark ติดว่ะเจ็ดร้อยเฮ้ยมีด้วยเหรอกำลังไป
อย่างน้อยกูก็ขอตายพร้อมเพื่อนก็ยังดี
โอเคกูกูรถแป๊บนึง มึงอย่ามึงใจเย็นนะกูว่าน่าจะ bot แต่มึงใจเย็นก่อน
ทำไมวะทำไมวะเพื่อนทำไมเพื่อนต้องตายไม่เพื่อน เราจะเอาที่หนึ่งไว้ให้พวกแก แต่จะเล่นคนเดียว เราจะเปิดโหมดเสียง ไม่นะเพื่อน นายต้องมาแรงรถกับพวกเรา นายต้องแรงรถเพราะเรา ไม่เพื่อน
รถติดว่ะ
ไม่นะ เพื่อน
ขับขับไม่ได้เหรอสรุปรถอะเจ็ดร้อยเฮียทิ้งเลยค่ะ
ถ้านายกดสุ่มไม่เจอเรานายอาจจะโชคดีอาจนายอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้เพราะตีอาจจะเต็ม คนที่เขาไปลุยกับนาย ไว้สุสานนะแต่ว่าไหว้เพื่อนแล้วกัน โอม เพื่อนเบอร์สองยังดูอยู่เลย
เฮ้ยมีกระบะอีกคันนึง drop อ่าอันนี้ drop จริง
ไม่นะเพื่อน ฉันจะไม่ลืมพวกแก
มีน้ำมันบ้างเก็บดิ
ฉันจะไม่ลืมพวกนาย เราได้ไปบุกไอ้ดอกกล่องนั้นแล้ว
เฮ้ย airdrop โอเค
ฉันจะไม่สนอะไรแล้ว การตายของพวกนายจะไม่ตายฟรี ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกตายฟรี จะตายงงๆอีกแล้ว เราจะให้การตายของพวกนายเป็นเกียรติยศที่นายสามารถฆ่าได้ที่
โอ้โหแล้วก็โคตรไกลเอ้ยวงวงไปอีกว่ะสกายสกายรถมา
ดอก
ขึ้นรถมา
ยายดอก
ขึ้นรถมาจะเอาไม่ได้สัตว์ เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ตกไหนก่อนดูควันแป๊บ
ข้างหน้านี่ไง
อ๋อตรงนี้เหรอ
ไง แค่นี้ ไม่ใช่รถเพราะมันโง่
เอาเก็บ ทำไมควันไม่ขึ้นวะโอ้ย ดับเบิลยู ฮิตแม่เอาไปเลย
ไม่มันขวานหรือว่าขวาน ถูกแล้วที่ควันต้องหายเพราะมันนานแล้วมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปตามมันเลย
อีกอันหนึ่งเหรอ
ว้าว ไม่นะเบอร์สี่เบอร์สองช่วยขอโทษ
เบอร์เบอร์สี่ออกไปแล้วเบอร์สองยังอยู่อีกเหรอ มึงเหมือนเหงาไว้ใช่ปะ
เราทิ้งเพื่อนอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งนะเพียงแต่ถ้าอยู่วนสุดท้ายได้ถ้าอยู่ได้ก็ดี ข่าวนี้ข่าวนี้มึงขาลงมึงขับนะกูกลัวคว่ำ
ถ้าคิดดีถ้าตอนนั้นเราอยู่เราอาจจะช่วยได้ก็ได้นะเพราะมันเหลือ
ฮะกูงงอยู่กูอยู่นี่ไงกูปิงไอ้ย่า กูปิง
ลางไม่ดีเลยว่ะว่าที่หนึ่งให้เพื่อนนี่กูกูเริ่มเริ่มหายแล้ว
ขับได้เปล่าวะ
ลงไปเลย
มาเดี๋ยวมันขึ้นมันขึ้นตรงไหนได้ ลงไปแม่งเลยแล้วกันถ้างั้นอะลงแม่งเลยที่ว่า
ลงไปเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันเป็นเนินของทางซ้ายไปทางขวาได้อยู่
แป๊บนึงขอตั้งสติก่อนลงแม่งเลยไอ้สัตว์แป๊บนึงนะ เฮ้ยมีบ้านด้วยเหรออยู่แล้วกันไอ้สัตว์ เออมีมีแหละ เก็บรถได้ปะ
ตกเขานก
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้วะ
นกเขากูใส่เขาว่าเขาข้าม อืมเขานู้นแน่เลย เอ้ยเพื่อน ยังอยู่อีกเหรอ งั้นนี่จะดูเราสุดจริงๆใช่ไหม
คอมเพล เอ อาร์ เหลือเอ้ยกูใช้เองดีกว่า อืม
แล้ว
มึงจะใช้ไหมล่ะกูไม่ต้องใช้ก็ได้เว้ยเพราะกูสกาเลดดอท
มีหมดแล้ว
เออ โหมาไม่ติดอีกเหรอไกลเกิน อุ้ยเอาว่ะ อยู่ว่ะไม่ต้องไปตรงนี้ตรงนี้สูงอยู่เว้ยสกายถ้ากูน็อกทิ้งกูนะ คือมึงขึ้นชุบมึงชุบไม่ได้กูมึงมันดูที่กูอยู่ดิอ่ะ
อยู่แล้ว
มึงมึงมาไม่ได้มาไม่ได้หรอก จริง
ไม่เป็นไรกูไม่ปีนอยู่แล้วกูไม่อยากจะกระโดดข้าม
เฮ้ยมีรถขับอยู่สกาย ตรงนี้ขับตรงนี้ มีคนมีคน รถขับโอ้ห้าร้อยเหรอเฮ้ยมันคนขับอยู่เนี่ยเห็นปะขับอยู่ ยิงได้ปะเป็นมอไซค์ยิงได้ปะเนี่ยที่กูติ๊กเนี่ยติ๊กรัวอยู่เนี่ยเป็นมอไซค์
กูโดนหักโปเลยนะ
กูไม่ได้อ่ะห้าร้อยเห็นแต่รถไม่ไม่เห็นตัวไอ้เหี้ย
ใกล้วะเนี่ยพอเจาะได้อยู่
เฮ้ยมีกระบะอีกคันนะกับคือกระบะมันจอดตรงนี้เว้ยแต่มอไซค์ขับไม่หยุด
บักกี้
เฮ้ยมีกระบะด้วยมี buggy มีกระบะมีมอไซค์แต่มีแค่มอไซค์ขับ
แต่ต้องมาพี่อ่ะบักกี้แหละ
เออ
อยู่เขานู่นตัวหนึ่งสองตัวสามตัว
ไม่เห็นตัวเลยเห็นแต่รถไอ้สัตว์ กูว่าบ้านเนี้ย บ้านเนี้ย มีแต่มันมันมีกลิ่นเว้ยมันมีรถจอดอยู่ข้างบ้านด้วยแต่ไม่เห็นตัวนะอืม คือบ้านบ้านที่บ้านที่กูติ๊กอะคือบ้านที่กูจะไปตอนแรกเว้ยแต่กูไม่ไปอยู่นี่แล้วกันอืม เออว่ะหกโมงกว่าพอดีหกโมงครึ่งกูกินข้าวพอดีเอ้ยดีเลยสกายตอนสุดท้ายพอดีตีหนึ่งเจอกันนะนัดตีหนึ่งแต่จะมาก่อนก็ได้กูจะมาอุ้ยเก้าเก้าเก้าอ่ะกูจะกูจะมาก่อนก็ได้เว้ย ถ้ามาก่อนกูก็เล่นรอรอบนึง เล่นลิควิดรอกดประมาณซอฟต์แม่งเลยดมหมอกก็สี่หมอกไอ้เหี้ย หลังไม่น่าเข้านะเพราะว่ากูฮะ airdrop อ่า airdrop ติ๊กเฉยๆไม่ต้องเอาหรอก เผื่อมีคนเก็บ airdrop ด้วยเรายิงคนเก็บ airdrop ได้เว้ย ถ้ามึงจะเอาบอกกูไม่ถึงว่าเอาคนยิงอ่ะเอาคนยิงไอเอาคนเอา airdrop นะเว้ยไม่ใช่เอา airdrop ไอสัตว์เออ เฮ้ยมีรถขับมาสกายขับมาจากเฮ้ยขับมาตรงนี้แล้วให้เขาออกซ้ายมาให้เขาออกซ้ายมาน่าจะมาเขาเราหรือเปล่าหรือเขาเขาไหนไม่รู้เลย เฮ้ยหืมอีเหี้ย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิงข้างบนให้โอเคเปล่าถ้ากูน็อกปล่อยกูโอเค แต่ว่าถ้ามึงน็อกอะกูชุบได้ถ้าเกิดว่าไม่ชาร์จอะเพราะตรงกูอะมันขึ้นยากว่ามันต้องปีนอืมสกายกูดูตรงนี้ให้แล้วปะกูดูตรงนี้ให้นะกูดูตรงนี้กับตรงนี้ให้สกาย กูดูตรงนี้กับตรงนี้ให้ดังนั้นมึงอ่ะก็ต้อง มึงก็ต้องฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือมันมีสี่ทิศอ่ะกูเอาสองทิศให้เอากูเอาสองทิศนี้ให้เว้ยมึงอ่ะอีกสองทิศที่เหลือเอาเลย โอ้ถ้าเพื่อนอยู่ด้วยนะถ้าเบอร์สี่หรือเบอร์สองอยู่ด้วยนะกูบอกเลย มันไอ้ที่สี่ทิศคนคนละทิศอ่ะยังไงก็ไหว มั่นใจถ้าไม่โปรยังไงก็ไหว เฮ้ยรถขับมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขับมาฝั่งนี้กับกระบะกระบะกระบะ ขับมาอยู่ขับมาอยู่เป็นกระบะเว้ย กูได้ยินเสียงละ หน้าจอดเนินโอเคจอดเนินนี่กูติ๊ก ระเบิดกูมีสองลูกปาหกสิบเมตรถึงไหมเฮ้ยมันมาว่ะ เนินกูเลยไม่ไม่ใจเย็นเดี๋ยวกูยิงเองกูเห็นตัวเดียว มึงดูมึงดูฝั่งมึงมึงดูฝั่งมึงกูเห็นตัวเดียวมึงดูฝั่งมึงไว้ ดูฝั่งมึงดูฝั่งมึงโอเคดูดูฝั่งมึงดูฝั่งมึงนะ ตรงกูตัวเดียวว่ะ ดูฝั่งมึงไว้ไว้สกาย โอ้ย กูช่วยกูช่วยกูช่วย แต่ว่ามุมกูยิงปีนะตัวไม่ก็เสียดายใช่ ห้องรถ ไม่มีใครดูตัวที่กูเห็นนะ มียาปะมึงมียาปะ มึงเอานี่ไปกินเลยเต็มเต็มทีเดียวเอาไปเลยยกให้ ตรงที่กูติ๊กไม่มีใครดูแล้วนะมิเกลจะได้วะ อุ้ยเหี้ย โอ้ อุ้ย อ๋อเรียบร้อย มันเดือดจังวะ ที่สองวะ โอ้ยี่สิบสี่แต้ม โอเคขอบคุณมากทุกคนเลย อืม อาร์ พี หก